อ่าทุกคนมื้อนี้สิสั่งเนาะ สั่งมาหมี่ มาหมี่จับกังนะ สั่งมาหมี่จับกังมื้อนี้สิลองซิมเบิ่งเขาได้ยินแต่ว่า แซ่บแล้วก็ไฮไลท์นะ เฮ็ดแต่เขาว่านะเดี๋ยวมื้อนี้สิไปสั่ง มาหมี่จับกังขั้นเทพเขาได้ยินว่าดังมาหมี่นี่แต่ก็แซ่บอร่อย
รับอะไรดีคะ
เอามีอะไรบ้างนี่
มีบะหมี่หมูแดง เกี๊ยวหมู เกี๊ยวกุ้ง แล้วก็ลูกชิ้นปลารวม รวมเครื่องค่ะ รับอะไรดีคะ
เอาเอาเอารวมเครื่องรวมเครื่องนะ
ใส่ผักได้ไหม
ใส่ได้ทุกอย่างเลย มันมันมีกี่มีมีกี่สาขาเนี่ย
มีสิบกว่าสาขาค่ะ
ร้านมีจับกังขั้นเทพใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อลองลองรวมเครื่องดู
อ่าแล้วสักครู่นะคะ
กินจากบาทเนี่ยรวมเครื่องคือสิแสบนะครับ ใส่ผักได้หมดเด้อ น่าจะเป็นคนไทยเนาะฟังไป เอาหมี่เหลืองกับไม่ต้องเยอะมาหมี่โอ้ยไม่ต้องใส่เยอะ เออ ต้องเยอะ ผักเยอะๆเออ รวมเครื่องนะ เกี๊ยวไม่ไม่เอาก็ได้เปลี่ยนใจแล้วไม่เอาเกี๊ยวกุ้งไม่เอาเกี๊ยวหมูเอาหมูกรอบกับหมูแดงดีกว่า
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
ใช่หมูแดงไม่ต้องเยอะหมูกรอบเยอะๆนิดนึง <laughs> ระวังมือนะ
เดี๋ยวแม่ค้าขาดทุนนะคะ
ครับผมจ่ายเต็มที่ครับผมตังเยอะอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง แต่ว่าหมูแดงไม่ค่อยเท่าไหร่
หมูแดงก็อร่อยนะคะ
ปกติ ปกตินี่มันมีกี่สาขานี่ มันมี
ปกติมี ศาลายาบางประกอบ
ได้ยิน ศาลายา
ประชาอุทิศ แล้วก็ สีดี
เอาง่ายๆคือเฉพาะกรุงเทพนี่เต็มเลยใช่ไหม
เต็มค่ะ
เขารับทำข้าวกล่องด้วย
รับออเดอร์ด้วยนะคะ
รับออเดอร์ด้วยทำข้าวกล่องด้วยร้านมีจับกังขั้นเทพ ตาจู ได้ยินแต่ว่าแซ่บอร่อย เห็นออกทีวีโอ้ยหมูกรอบอะนะ เป็นตะอยากเลย มีข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบมะหมี่เกี๊ยวหมูเกี๊ยวกุ้งมะหมี่รวมเกี๊ยวมะหมี่ลูกชิ้นปลารวมมะหมี่รวมเครื่องมะหมี่รวมเกี๊ยวไข่มะตูม โอ้โหสุดยอดเลย แซ่บเวอร์ แม่ค้าขอขอน้ำซุปหน่อยครับ เอาน้ำซุปมาหน่อยน้ำซุปหน่อยครับ โอ้ย ก็น่าจะธรรมดาเนาะ
วันแรกมาวันแรกอ่ะ จะขายได้เหรอวะเนี่ย
อ๋อ
เออเขาจะกินเราไหมเนี่ย ปากต่อปากนะ
ได้ใช่
ลูกค้ารีวิวเออลูกค้ารีวิวให้
อร่อย ผมเห็นเขาแซวในกลุ่มภาษาอาทิตย์
ใช่ใช่
เต็มเลย
เขารีวิวให้ไง
บะหมี่จับกังขั้นเทพ อร่อยเวอร์
<laughs>
มีสิบกว่าสาขาอยู่กรุงเทพ ขายแฟรนไชส์ด้วยนะทุกคนนะ สำหรับคนไทยนะ หาเพจของกองผมนะ สถานที่กินอยู่ประชาอุทิศสี่สิบห้าสเตชัน อยู่ใกล้ๆซอยสี่สิบห้าเลยเขามาปากทางเลยทุกคนจะเห็นเลย เขาเอิ้นว่าสเตชันสี่สิบห้า ขายมือละสองสามร้อยถ้วย ขายดีสุดห้าร้อยถ้วยเลย ได้ยินเขาว่านะ ร้านป้าตัวนี้ก็ขายดีมากเลยนะ
อืม
คนเต็มเลย
อาหารมันมีหลายรูปแบบไง
อืม
ทำไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อืม อ่า
แต่พะโล้ต้องติดร้อน
อ๋อ
พะโล้ขายดี
เมื่อวานนี้พี่เขาเอาปลาให้กินอร่อยมาก
เหรอ
โอ้ยผมพูดไม่มีอันติเลย
อืม
อร่อยจริง
<laughs> ปลามันออกช้าไง
ๆหืม
เมื่อวานนี้ปลามันออกสาย ถ้าออกเช้าอ่ะปลาไม่เหลือแล้ว
อ๋อ
เพราะอาหารตอนเย็นถ้าเหลือปั๊บบอกแม่เราเก็บ
อ๋อ
แจกไว้หมด หรือวันไหนไปแจ็คพอตลูกค้าท้องเสียมันไม่ได้นะ
ครับ
อย่าไปเสียดายของ แจกให้แบบเนี่ยอย่างเงี้ย ตามร้านที่แบบเราเป็นลูกค้าเราอะ แม่ค้าด้วยกันก็ได้
ใช่ ผมเอาร้านป้าลง YouTube ด้วย
เนาะ <laughs> ขอบคุณครับ
ใช่ บอกว่าทำโรงทานด้วย
อืม
บริจาคข้าวเก็บข้าวด้วยโอ้ย ขายก็ดีด้วยอาหารก็อร่อยด้วย
<laughs>
แซ่บอีหลีทุกคนเส้นหลาย ให้จนเกือบเต็มถ้วย บูว่าสิได้กำไรหรือบ่ลูก <laughs> มันมีร่วมเกลือง แต่ปฏิเสธเกี๊ยวไปเอาแต่หมูกรอบกับเกี๊ยวกุ้งเออ หมูกรอบกับหมูแดง เพราะว่าหยังกินเกี๊ยวบ่ค่อยถนัดปานใดอยากกินบ่เบิด น้ำซุป เทลงไป กินเป็นน้ำ สถานที่ประจำได้หม่องหม่องกินข้าวประจำได้ทุกคน ผู้ใดอยู่เขตนี้ก็แวะมากินได้เนาะมาชิมได้เนาะ อาหารมีหลายอยู่นี่ มีแต่อาหารแซ่บๆร้านมีจับกังขั้นเทพนี่ใกล้กับร้านข้าวแกงเลย มาเปิดใหม่ทุกคน อยู่ข้างหลังนี่เห็นบ่เห็นบ่ข้าวแกงข้างหลัง คันมานะมาซิมเลย โคตรอร่อยเลย คนอีสานบ้านเฮานี่อืมกินได้เบิดนั่นแหละ ขนาดคนไทยเขายังกินได้เด้ แซ่บ กินจนบ่อยากเบิด สำนี้ก็ได้ทุกคนได้บ๊ายบาย